นี่ใช้ QSY 5221 ทำขบวนนะครับ น่าจะเป็น 5236 นะ QSY 5238 ทำขบวนนะครับ 5206 นะครับทำขบวนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ FC คนบ้ารถไฟนะครับ คลิปนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ 19 มิถุนายนนะครับ 2567 นะ ก็ 13 วันผ่านมานะ <laughs> เพิ่งจะมีโอกาสได้มาถ่ายคลิปนะครับ วันนี้ก็อยู่กันที่บ้านคูบัวนะครับ ตอนนี้ก็เวลา 18:12 นาทีนะครับ ก็เดี๋ยวอีกสักครู่จะมีขบวนรถวิ่งผ่านนะ ก็เป็นด่วนพิเศษทักษิณที่ 37 และขบวน 45 นะครับ ตอนนี้ก็เคลื่อนขบวนออกมาจากราชบุรีแล้วนะ ตามเวลาเลยนะครับวันนี้นะ ก็ไม่ได้มาถ่ายรถไฟจริงๆนะครับ แต่ว่าก็แอบส่องอยู่นะ ว่าขบวนรถไฟนี่ หลังจากเปิดทางคู่เพิ่มเติมนะครับ ทำเวลาเป็นยังไงกันบ้างนะ อย่างเมื่อคืนนี้ผมก็ส่องนะโอ้โห รู้สึกว่ารถที่ขึ้นมาจากทางใต้นะครับ จะล่าช้าเยอะนะ ไปเห็น172นี่160กว่าเลยนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ ส่วนขบวนรถ ที่มาจากกรุงเทพนะครับ เมื่อสักครู่เช็คดูนะก็ หลายๆขบวนก็วิ่งตามเวลาอยู่นะ ก็ไม่แน่ใจนะครับว่า พอวิ่งไปไกลๆแล้วจะล่าช้าหรือเปล่านะ ตอนนี้37และ45กำลังจะถึงนะครับ ก็เดี๋ยววิ่งผ่านนะครับ บ้านคูบัวไม่ได้จอดนะครับ อ้าวมีฝนลงเม็ดอีกนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ วันนี้เราจะได้กี่ขบวนนะ37และ45ก็เป็นขบวนแรกนะครับ ช่วงนี้ผู้โดยสารเยอะหรือเปล่านะครับ มาดูกัน โอ้โห เสียงรางนี่ดังมาแต่ไกลเลย QSY 5238 ทำขบวนนะครับ โอ้ยโล่งแล้วนะ ชั้น 3 นี่โล่งเลยนะครับ แต่ว่า <clears throat> บจท.นี่พ่วงมา2คันนะวันนี้นะ สถานีก็ต่อไปก็นู่นนะครับเพชรบุรีเลยนะครับ ส่วนใหญ่จะจอดสถานีใหญ่ๆนะ37และ45นะครับ ก็ออกต้นทางนะครับกรุงเทพอภิวัฒน์ 16:10 น.นะครับ แล้วก็ถึงปลายทาง สุไหงโกลกนะครับ 10:35 นะแล้วก็ปลายทางที่ประดังเบซาก็ 8:05 น.นะครับ หรือออกหมดเรียบร้อยแล้วนะครับสถานีอาคารหลังเก่านะ อาคารชั่วคราวนะครับ มาครับมาชมกันต่อนะครับตอนนี้ 18:50 น.นะครับ ขบวนรถด่วนพิเศษ ทักษิณารัตน์นะที่31นะครับ กรุงเทพอภิวัฒน์ชุมทางหาดใหญ่กำลังจะวิ่งผ่านนะ ตามเวลาเลยนะครับวันนี้นะ ก็ไม่ต้องสับเปลี่ยนเข้าในรางที่ มุ่งหน้าลงสู่ภาคใต้แล้วนะ ตอนนี้ก็ วิ่งตรงมาจากราชบุรีได้เลยนะครับหลังจากที่เปิดทางคู่เพิ่มเติมนะครับ ก็ยังถือว่าโชคดีนะวันนี้มาท้องฟ้ายังไม่มืดนะครับ ถ้าเป็นช่วงหน้าหนาวก็ น่าจะมืดนะน่าจะมองไม่เห็นขบวนรถนะ วันนี้ใช้ QSY 5221 ทำขบวนนะครับ ก็ยังมีผู้โดยสารเดินทางเยอะเหมือนเดิมนะครับ สำหรับทักษิณารัตน์ที่31นะ ก็ส่วนใหญ่ผู้โดยสารก็จะเดินทางกับ ตู้นอนแอร์นะ เป็นส่วนใหญ่นะครับ สำหรับขบวนด่วนพิเศษทักษิณารัตน์ที่31นะครับออกต้นทางกรุงเทพอภิวัฒน์ 16:50 น.นะครับ ถึงปลายทางชุมทางหาดใหญ่ 7:05 น.นะครับวันพรุ่งนี้นะครับ นั่งรอถ่ายรถไฟนะครับตรงนี้นะ ตอนนี้ก็มืดเรียบร้อยแล้วนะครับ เงียบมากนะครับที่บ้านคูบัวนะ ก็ไม่มีขบวนรถรับส่งกันนะ ช่วงมืดๆนะครับ เรามาชมกันต่อนะครับตอนนี้ ขบวนรถเร็วที่169นะครับ กรุงเทพอภิวัฒน์ยะลากำลังจะวิ่งผ่านนะที่บ้านคูบัวนะครับ 19:35 นะครับก็ เดินรถตามเวลาเลยนะครับออกจากราชบุรีนะครับ ถ่ายมา3ขบวนนะครับก็ตามเวลาทุกขบวนเลยนะ ก็เป็นกรุงเทพยะลานะครับรถเร็วที่169นะ จริงๆผมก็มีแผนนะครับอยากจะเดินทางนะ กับรถเร็วที่169นะครับ ก็เดี๋ยวดูอีกทีนะครับ ถ้าเดินทางเมื่อไหร่นะก็จะนำคลิป มาฝากเพื่อนๆกันนะครับ แต่ตอนนี้เรามาดูกันก่อนนะว่าจะมีผู้โดยสารเยอะหรือเปล่านะครับชั้น3นะ จะเห็นหมายเลขหรือเปล่านะหัวรถจักรนะครับ ก็เป็น QSY นะ5206นะครับทำขบวนนะครับ โอ้โหน่าเดินทางจริงนะ โอ้โล่งทุกคันเลยนะครับ ยังพ่วง JR เหมือนเดิมนะ3คันนะ ก็ออกต้นทางนะครับกรุงเทพอภิวัฒน์ 17:30 น.นะครับ ถึงไปทางยะลาพรุ่งนี้นะ 11:05 น.มาครับปิดท้ายคลิปนี้นะครับ 20:50 น.นะครับ มาชมรถด่วนที่83นะกรุงเทพอภิวัฒน์ตรังนะครับ ก็วิ่งมาฝั่งนี้เฉยเลยนะ <laughs> สงสัยจะ เกะกะกับขบวนที่351นะครับที่ราชบุรีนะ มาตามเวลาเลยนะ ก็เดี๋ยวไม่รู้นะครับว่าจะไป สับเปลี่ยนเข้า ในรางทางด้านขวามือนี่ที่สถานีอะไรนะ ก็อาจจะเป็นเพชรบุรีนะครับ โอ้โหไฟสว่างจริง น่าจะเป็น5236นะ โอ้โหรัวมันเลยนะ ว้าวผ่านไปอย่างรวดเร็วนะครับ ก็ออกต้นทาง 18นาฬิกา50 นาทีนะครับ ถึงปลายทางที่สถานีตรังนะครับ ก็8นาฬิกา15นะครับ คลิปนี้ก็ผ่านพ้นไปเรียบร้อยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ หากภายในคลิปมีคำพูดหรือข้อมูลที่ผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ไว้พบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ